สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ตอนที่แม่หมออัดอยู่เนี่ยเป็นเดือนมกราคม ไม่รู้ว่าที่จังหวัดอื่นเนี่ย อากาศเป็นยังไงนะคะ หนาวอยู่หรือเปล่านะวันนี้ที่เรามาฟังคลิปนะ ถ้ายังไงคอมเมนต์บอกนิดนึงนะคะว่าอากาศที่บ้านเพื่อนๆยังหนาวอยู่ไหม มาจากจังหวัดอะไรหรือประเทศอะไรนะคะ มาดูกันนะคะว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ จะเป็นเช่นไรบ้างการงานการเงินความรักมีอะไรโดดเด่นบ้างนะ มาดูกันค่ะ สำหรับในเดือนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะหมายถึงในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือคน มีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงๆ หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วย หรือบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับราชการได้ด้วยนะคะ อันนี้คือที่โดดเด่นเลยรวมถึงตัวเราเอง ความสำเร็จบางอย่างเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์นะ บางอย่างอาจจะได้มาแบบง่ายๆ แต่การที่จะรักษาให้มันยืนยาวต่อไป หรือการสะสมประสบการณ์เนี่ย มันต้องใช้เวลา ตัวตนเป็นยังไงนะคะ พฤษภ ตัวตน สบายๆ มองแล้วสดใสเหมือนเด็กน้อยนะคะ มองโลกในแง่บวก แต่คุณมีเซนส์สัมผัสพิเศษ บางอย่างปิ๊งแวบขึ้นมา ให้คุณได้รู้ คุณอาจจะดูสบายๆนะ เท่าที่คนอื่นมองเข้ามาดูเป็นเด็ก แต่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะ คุณมีความที่คุณจะต้องรักษาในตำแหน่งที่คุณทำ ที่เป็นผู้ใหญ่ ที่เป็นอะไรที่จะต้องแบบมั่นคงอ่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานเป็นยังไง คุณมีแบ็คที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีเพื่อนร่วมงานที่คอยเป็นแบ็คของคุณนะคะ รวมถึงในสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะทำมาเนิ่นนานละ คุณอาจจะเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณเป็น คุณอาจจะอยู่ใน safe zone ของคุณนะคะ ไพ่เก้าถ้วยเขามาบอกถึงความมั่นใจ ในจุดที่คุณอยู่ แล้วคุณก็มี back ที่ดีด้วย มีผู้หลักผู้ใหญ่เป็น back ที่ดี คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ไปทำงานต่างประเทศหรือว่า ไปรับตำแหน่งก็ได้นะที่ต่างประเทศหรือว่า ต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ หรือว่าต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ ข้างนอกได้ด้วย งานที่ทำ ใช้ในเรื่องของระยะเวลาเพื่อเป็นบทพิสูจน์นะคะ หรือว่าที่ผ่านมาคุณทำมา จน มันการันตีในสิ่งที่คุณทำละ ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คนค่อนข้างนับหน้าถือตาคุณนะ แต่ในตัวของเก้าถ้วยเนี่ย ต้องระมัดระวังนะว่าบางทีเราอาจจะติดสบาย ติดอยู่ใน safe zone มากจนเกินไปหรือเปล่า คุณจำเป็นจะต้องออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วย คือบางทีเราอาจจะติดกับดักในจุดที่เรารู้สึกสบายอะทุกคนณวันนี้น่ะ ซึ่งมันอาจจะสร้างความลำบากให้กับคุณในวันหน้าก็ได้ ถ้าคุณยังอยากที่จะก้าวหน้า มากยิ่งขึ้นมากกว่าการย่ำอยู่กับที่นะคะ อ่ะ ต่อมามาที่เรื่องของการเงิน การเงินพฤษภเป็นยังไงบ้าง การเงินเป็นช่วงจังหวะที่พฤษภรู้ตัวดีนะคะ มีการอดออม มีการประหยัด ใช้จ่ายตามเหตุตามผล การเงินมีความมั่นคงดี บางคนมีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ให้คนอื่นเช่า โอเค คุณยังสามารถที่จะเก็บค่าเช่าเหล่านั้นได้ บางคนมีโชคจากเด็ก หรือมีการเริ่มต้นในตัวของธุรกิจอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะ Page of Pentacles อัศวินเหรียญบางทีมีโชคได้ด้วย โชคจากทะเบียนรถ หรือโชคจาก ที่ดิน หรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ Page of Pentacles คนที่อายุน้อยกว่า หรือว่ามีโชคเล็กๆน้อยๆ หรือการเริ่มต้น ทำบางอย่าง งานบางอย่างอาจจะสร้างเม็ดเงินให้คุณในช่วงจังหวะนี้ บางคนอาจจะมีเงินเก็บที่จะไปเตรียมซื้อ ที่ดินเนี่ยไปลงทุนนะคะ หรือว่าไปกู้ยืมธนาคารอะไรผ่านมาแล้วนะคะ คุณอาจจะได้เงินก้อนเหล่านั้นเตรียมที่จะลงทุนนะ มันมี The Emperor อยู่ตรงนี้นะคะ ด้วยความที่คุณเป็นผู้ใหญ่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะ คุณอาจจะต้อง เหมือนเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ วลีนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางทีซองงานต่างๆอาจจะเข้ามา หรือเวลาต้อง จัดงานอะไรบางอย่าง คุณก็ไม่อยากให้น้อยหน้าใคร หรือเวลาซื้ออะไรคุณก็ต้องเป็นที่หนึ่ง ต้องแพงสุดดีสุดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือในเรื่องของการเงินน่ะ ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือหน้าที่การงานของคุณยังช่วยเหลือ support ยังเป็น back ที่ดีให้กับคุณ แต่แม่หมอมองเห็นถึงการใช้จ่ายอะไรที่เกินตัวนะ เพราะมันตามมาด้วยห้าเหรียญ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเกินตัวนะคะ การที่ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ รุ่นใหม่ล่าสุด ซีรีส์ใหม่ล่าสุด ตัวท็อป ตัวแพงสุด ของมันต้องมี อันนี้ต้องระวัง มันอาจจะทำให้คุณขาดสภาพคล่องได้นะ ดังนั้นใช้จ่ายอะไรตามเหตุตามผล หรือบางทีช่วงจังหวะนี้ ถ้าพฤษภมีแฟน แฟนของราศีพฤษภเนี่ย อาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคุณก็เป็นไปได้ อ่ะ ต่อมา มาในเรื่องของความรัก เริ่มต้นที่คนมีแฟน ความรักเป็นยังไงนะคะ ความรักช่วงจังหวะนี้ ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่เลยนะคะ แฟนราศีพฤษภมีความน้อยใจเสียใจรู้สึกว่าคุณไม่เหลียวแลเขา เขารู้สึกว่าเขากระเป๋าแบนแล้วคุณกำลังจะทิ้งเขาหรือเปล่า มีความรู้สึกด้อยค่าตัวเอง หรือเขาอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรใดๆก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกขาดความมั่นใจ หรือมีปัญหา แล้วมันมากระทบเกี่ยวกับในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ อืม ดังนั้น หรือว่าห่างหายไปไม่ค่อยได้ติดต่อกันหรือเปล่าเนี่ย Page of Cup เกิดขึ้นอาจจะมีการติดต่อเข้ามานะคะ หรือสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ แต่ว่าเรื่องที่เราทะเลาะกัน เรื่องที่เรามีปัญหากันในอดีตที่เป็นเหตุให้เขาและคุณห่างหายกันเนี่ย อาจจะยังคาใจอยู่ อาจจะยังเสียความรู้สึกอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นพฤษภนะคะ อาจจะรู้สึกว่าติดค้าง ยังเสียความรู้สึกกับเรื่องเดิมๆ หรือตัวเขาก็ได้นะ บางทีความรักก็ต้องจับมือกันไปทั้งสองคน ไม่ใช่มีผู้บังคับบัญชาเพียงคนเดียวนะคะ บางคนก็เอาแต่ใจเกินไป ไม่ฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทางหัวใจด้วยเลย หรือบางคนอาจจะดีลกับคนทางไกลต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่อายุมากกว่าเยอะๆนะคะ ซึ่งเราทั้งสองคนอาจจะมีความแตกต่างในด้านของอายุ อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งสองคนมีช่วงจังหวะที่ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่หกถ้วยเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวคุณปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็มีเก้าถ้วย เดี๋ยวจะ entertain กันและกันเต็มที่นะคะ แต่แม่หมอมองเห็นถึงช่วงจังหวะนี้แฟนราศีพฤษภน้อยใจราศีพฤษภ เพราะราศีพฤษภเองมีโอกาสที่จะพบเจอสังคมมากมาย แล้วก็ดูเหมือนมีใครบางคน เอฟ ซี แฟนคลับแวดล้อมคุณอยู่ ซึ่งทำให้เขารู้สึกน้อยใจเสียใจ เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินก็ได้อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของการนางฟ้า ความรักพฤษภ คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร กุมภาพันธ์นี้นะคะ Wedding การแต่งงาน สำหรับบางคนอาจจะพูดคุยเรื่องการแต่งงาน แต่ซึ่งแฟนของพฤษภอาจจะบอกว่าเงินยังไม่พอ งานยังไม่มั่นคง รออีกหน่อยได้ไหมจ๊ะที่รัก จุ๊บๆนะคะ อืม อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าเราทั้งคู่อาจจะแต่งงานกันมาแล้ว เราอาจจะหวนคิดถึงวันที่เราแต่งงานกัน ความหวานชื่น มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ยังผูกมัดผูกใจคุณทั้งสองคนให้อยู่ร่วมกัน แล้วก็ฟันฝ่าด้วยกันต่อไป กว่าจะก้าวมาถึงวันนี้ มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แล้วอยู่ดีๆวันนี้มีอุปสรรคที่มา challenge พวกเรา แล้วเราจะปล่อยมือกันหรอนะคะ ความทรงจำดีๆ มันก็สามารถที่จะทำให้หล่อเลี้ยงหัวใจเราทั้งสองคนให้เดินต่อไปได้ บางคนอาจจะเลือกจำในสิ่งที่ตัวเองเสียความรู้สึกนะคะ แต่เรื่องดีๆมันยังมี แฟขมกับฟองนมที่หอมหวานนะคะ แน่นอนว่า กาแฟมันอาจจะเยอะ ความขมมันอาจจะเยอะ ฟองนมมันอาจจะมีน้อย แต่เราเลือกที่จะจำสิ่งไหนล่ะนะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูที่ราศีพฤษภคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถึงเรื่องเงินจะไม่สำคัญเท่ากับหัวใจ แต่ก็ต้องขับเคลื่อน แล้วก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยเงินอยู่ดีนะคะ รถก็ต้องเติมน้ำมัน น้ำมันก็ต้องใช้เงินไปซื้อนะคะ หัวใจก็เช่นกัน ต้องขับเคลื่อนด้วยเธอนะคะ <laughs> แต่เธอก็ต้องใช้เงินไง เราก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะคะ ช่วงจังหวะนี้ คนที่เราดีลด้วยอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินการงานก็เป็นไปได้ อาจจะมีการห่างหายกันนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่เสียความรู้สึกในกันและกันอยู่ แล้วก็พฤษภช่วงจังหวะนี้ดูมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา ดูเหมือนปิ๊งรัก มีเด็กมารัก มีผู้ใหญ่มาชอบ มี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักของพวกเรายังคงดูกันอยู่นะคะ แล้วซึ่งต้องบอกว่าคนที่เราดีลด้วยเนี่ย เขาว่าอยากได้ความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการเงินฐานะก่อน คือเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ เขารู้สึกว่าเขายังไม่มั่นคงมากพอ ถ้าเขาจะต้องคบคุณเป็นแฟนเนี่ย เขาจะต้องเลี้ยงคุณได้นะคะ เขาอาจจะรู้ว่าคุณกินข้าวหลายจาน ไปทีเนี่ย แทบจะถล่มร้านเลยก็เป็นไปได้นะคะ เขาจำเป็นจะต้องหาเงินไว้เยอะๆ เพื่อไว้เลี้ยงคุณให้ได้นะคะ จังหวะนี้อาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการนางฟ้าความรักราศีพฤษภคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร กุมภาพันธ์นี้นะคะ หนึ่งใบ You deserve love คุณควรค่าที่จะได้รับความรักที่ดีๆ อย่าเพิ่งด้อยค่าตัวเองเหมือนกับเขา อย่าเพิ่งถอดใจเกี่ยวกับความรักเหมือนกับเขานะคะ ความรักที่คู่ควรรอคุณอยู่ คุณมีความรักที่รายล้อมมากมาย อย่าคิดว่าโลกนี้ไม่แฟร์สำหรับคุณ มันแฟร์เสมอ ดูสิไพ่ถ้วยเยอะแยะเลย แล้วมันกองอยู่ที่คุณ แม่หมอมองเห็นถึงเสน่ห์แพรวๆของราศีพฤษภนะคะ ที่ใครได้อยู่ใกล้ก็จะหลงรักคุณ ในเรื่องของความเอาใจใส่ ความมั่นคง ความอบอุ่น อยากได้เป็นแฟน แต่ยังไม่มีเงินซื้อแหวนให้เธออะไรแบบนี้นะ คนที่อยู่ใกล้ๆคุณน่ะ อ่ะ ต่อมา มาที่ราศีพฤษภ คนโสด คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดคนคนนั้นช่างดูดีนะคะ แต่เขายังไม่มั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อันนี้คือความรู้สึกของเขานะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังเป็นผู้เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างรายได้อยู่ เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ถ้าจะต้องขอคุณเป็นแฟนนะ เดี๋ยวนี้นะคะ หรือบางทีเนี่ยมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงจังหวะนี้ เขาค่อนข้างดูดี เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเงินก็ได้ ทำเกี่ยวกับธนาคารหรือเป็นนักลงทุน ดูดีเลยแหละนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะ เกี่ยวกับความรักบางทีเราอาจจะยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับเขาเยอะแยะไง เราอาจจะคุยกันในเรื่องของงานผลประโยชน์ คือมันไม่ใช่ผลประโยชน์ว่าฉันจะเอาผลประโยชน์จากเธอ แต่แบบมันเป็นการดีลงานดีลธุรกิจไง ซึ่งในเรื่องหัวใจยังไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ว่างที่จะมาคุยกับคุณนะ คนที่เข้ามา หรือว่าเราก็ไม่ได้ว่างที่จะไปคุยกับใคร เพราะเราอยากจะหาเงินหาทองก่อนนะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีเด็กๆเนี่ยมาตกหลุมรักคุณ มาคุยกับคุณ คุณอาจจะได้พบเจอความรักกระทันหันก็ได้ หรือว่าไปรู้สึกว่าปิ๊งรักกับใคร มีพลังงานของคนเก่าๆ แวะเวียนเข้ามาทักทายหาคุณ สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ จูฮุกกลู จูฮุกกลูนะคะ มีทักทายเข้ามา เอฟ ซี แฟนคลับมากมายนะคะ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะของการที่เช็คเรตติ้งได้ ไม่ได้หวังที่จะ commit กับใคร ค่อยๆดูไป เพราะสถานการณ์ของหัวใจคือโสดยังไม่พร้อมเปย์ โอเคนะ อ่ะ มาดูซิว่า ความรักราศีพฤษภคนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก มาดูซิ Religion Factor ความแตกต่างกัน ในเรื่องของความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมประเทศ <laughs> ยังไงนะคะ หรือความเชื่อเกี่ยวกับความรักอาจจะแตกต่างกันก็เป็นไปได้นะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาษาที่ติดต่อสื่อสารพูดคุย บางคนอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ คนที่อายุน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ มันมีความแตกต่างอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน หรือความเชื่อที่ไม่เหมือนกันอย่างพฤษภอาจจะบอกว่าคบกันไปก่อน เรื่องเงินว่าทีหลัง แต่ทีนี้คนที่เข้ามาคุยกับคุณนะ เขาอาจจะบอกว่า เขาอาจจะคิดว่านะคะ เรื่องเงินกับเรื่องงานสร้างฐานะมันสำคัญกว่า เรื่องความรักเอาไว้ทีหลัง มันมีอะไรที่แตกต่างกันอยู่อะนะคะ หรือว่าการพูด พูดกันไม่เข้าใจกันภาษาแตกต่างกัน อืม อยู่คนละภาคก็ได้นะ อยู่คนละประเทศอะไรแบบนี้นะคะ มีความแตกต่างกัน ความเชื่อที่แตกต่างกัน หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ก่อนแต่งทีหลังใช่ไหม เออ อีกคนหนึ่งอาจจะบอก อืม รู้สึกรัก รักชอบเธอแล้วมาอยู่ด้วยกัน ทดลองอยู่กันก่อน แล้วค่อย ค่อยตกลงกันอีกทีว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนกันก็ได้ อีกคนหนึ่งก็อาจจะบอกว่าไม่ ไม่ได้นะ เดี๋ยวที่บ้านรู้ นู่นนี่นั่นนี่นะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันตรงนี้ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณทั้งสองคนคุยกันไม่รู้เรื่องเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครถูก ไม่มีใครผิดนะคะ แต่ถ้ามันฝืนใจเราหรือเขาเนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ผิด ผิดต่อตัวเราเองและตัวเขาเองในอนาคตนะคะ ดังนั้นเลือกในจุดที่สบายใจที่สุด อาจจะเป็นความรักที่ยังจะต้องค่อยๆดูกันไปก่อนนะ ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงจังหวะนี้มีมาเยอะแหละ แต่ค่อยๆดูนะ <laughs> อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรราศีพฤษภในช่วงจังหวะนี้ มีอะไรจะเตือนเนี่ยนะคะ เรื่องบางอย่างก็ต้องทิ้งไปเนาะ มันเป็นเรื่องในอดีตนะคะ เลือกอยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดีขึ้น อดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่เราเลือกที่จะจำในสิ่งที่ดีๆ แล้วหิ้วมาด้วยนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีปล่อยไปนะคะ คุณอาจจะอยู่ในไทม์ไลน์ของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือพยายาม move on จากอะไรบางอย่าง สังคมที่คุณเคยอยู่มาก่อน มันอาจจะเคยสร้างมลพิษให้กับจิตใจของคุณ คุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับอดีตอยู่ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีเรื่องเศร้าเสียใจในก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณรู้สึกสลดใจนะคะ ไม่มีชีวิตชีวาอันนี้คุณต้องถอยออกมาให้ได้ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ แล้วคุณน่ะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาคุณมากมาย ถึงแม้ภายนอกคุณจะดูเป็นเด็กลันลาไม่คิดอะไรมากมายนะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆคุณน่ะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความอดทน ไม่ได้ทำอะไรเหลาะแหละแน่นอน อ่ะอย่าลืมนะว่าเดือนนี้มีโชคมีลาภนะคะ เสี่ยงโชคได้นะ โชคจากเด็กโชคจากยานพาหนะโชคจาก ที่ดินที่ทางอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้านเลขที่เหรอ อะไรแบบนี้นะคะ ลองเสี่ยงดูรวมถึงคู่ค้าทางธุรกิจที่มาดีลลองเสี่ยงดูมีสิทธิ์ที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ ขอให้ราศีพฤษภมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ